สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสามนะคะวันนี้อยู่กับปาล์มศินิดาเพชรวีรกุลค่ะหากเราพูดถึงชีวิตในวัยเกษียณนะคะแน่นอนทุกคนอยากจะเกษียณแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและที่สำคัญมีอิสรภาพทางการเงินด้วยแต่จะเดินทางไปสู่จุดนั้นได้นะคะจะต้องอาศัยการวางแผนทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาโอกาสในการลงทุนและออมเงินด้วยนะคะเพื่อในเรื่องของกองทุนดีๆที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของชีวิตวัยเกษียณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างวินัยในตัวเองแล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยและแน่นอนนะคะท้ายรายการนะคะวันนี้เราจะมีแจกหนังสือ Money Coach เพื่อนรักพารวยกับบลจทหารไทยจากดรสมจินด้วยโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนได้เลยในช่วงของการจัดทัพลงทุนโดยบลจทหารไทยค่ะแต่ว่าช่วงแรกนี้นะคะต่อยอดความมั่งคั่งกันก่อนดีกว่าค่ะในช่วงของเงินทองเรื่องต้องรู้ค่ะ
หลายคนมีความเชื่อว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับความสุขในการใช้ชีวิต เราจะเห็นว่าหลายเรื่องในชีวิตต้องใช้เงินเป็นส่วนประกอบ การกิน เที่ยว ดูแลสุขภาพ ดูแลคนในครอบครัว ย่อมต้องใช้เงิน จะดีกว่าไหม ถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติเป็นว่าการมีสุขภาพการเงินที่ดีสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายและใจที่ดีเช่นกัน ลองสำรวจตัวเองก่อนว่า หนึ่ง ทุกวันนี้มีความมั่นคงทางการเงินหรือยัง ด้วยการมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้เผื่อใช้ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน สอง เริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งทางการเงินได้ โดยเริ่มพิจารณาช่องทางการลงทุนในสินทรัพย์อื่นบ้าง สาม มีความเตรียมพร้อมด้านการป้องกันความเสี่ยง เช่น การทำประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และอื่นๆ เป็นภูมิต้านทานให้ครอบครัว เงินทองเป็นสิ่งสำคัญก็จริง แต่หากเรารู้จักหา รู้จักใช้ รู้จักออม และรู้จักพอเพียง ชีวิตย่อมไม่ลำบาก
เข้าสู่ช่วงจัดทัพลงทุนโดยบลจทหารไทยนะคะวันนี้ปอมขอหยิบยกประเด็นในเรื่องของการวางแผนชีวิตในวัยเกษียณนะคะแน่นอนต้องวางแผนก่อนที่จะเกษียณนะคะวางแผนการเงินแบบมีประสิทธิภาพจะมีแนวคิดนะคะและมีโอกาสในการออมเงินและการลงทุนผ่านกองทุนที่น่าสนใจของ ที เอ็ม บี วันนี้อย่างไรนะคะแขกรับเชิญค่ะวันนี้ดรสมจินสอนไพศาลกรรมการผู้จัดการจากบลจทหารไทยสวัสดีค่ะดรสมจินค่ะ
สวัสดีครับคุณปาล์ม
ประเด็นในเรื่องของเกษียณหลายคนพูดถึงนะคะแต่ว่าจะทำได้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันจะต้องวางแผนอย่างไรเพราะว่าต้องเริ่มก่อนเกษียณด้วยไม่ใช่เกษียณเราค่อยจะมาเริ่มวางแผน
ครับ อืม ใช่ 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 อา
จะมีแนวคิดและความสำคัญของการวางแผนเกษียณอย่างไรคะดรคะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมคิดว่าทุกคนควรจะมีเป้าหมายก่อนนะครับว่าในวัยเกษียณเนี่ยเราอยากจะเตรียมเงินไว้สักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีตัวเลขเหมือนกันนะครับว่าในหนึ่งครัวเรือนไทยเนี่ยครับโดยปกติก็จะมีคนประมาณสักสามคน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น บาทเศษ การที่ถ้าหากว่าเราอยากจะเตรียมเงินไว้ให้ใช้ครอบคลุมกับคนสามคนนี้นะครับเราจะต้องเตรียมเงินไว้สักประมาณ ห้าล้านบาท ห้าหก ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะมีเงินพอใช้สัก สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ต่อเดือน
นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าหากว่าเรากำลังพูดถึงคนหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนหนึ่งคนเนี่ยผมคิดว่า เตรียมเงินไว้สักประมาณสามล้านบาทอาจจะไม่เลวสามล้านบาทเนี่ยก็จะสามารถครอบคลุมถึงการใช้ต่อเดือนประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทไปในสัก ยี่สิบห้า ปีหลังเกษียณนั่นหมายความว่าคนที่อายุ หกสิบเนี่ย แล้วเกษียณ ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าเขาก็จะมีเงินพอใช้เดือนนึงประมาณสักหมื่นกว่าบาทโดยที่อันนี้เนี่ยได้คำนึงถึงพวกอัตราเงินเฟ้อแล้วโดยมีสมมติฐานนิดหน่อยว่าอัตราผลตอบแทน ของเงินกองทุนที่เราลงทุนเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เงินเฟ้อประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็จะ ทำให้เรามีเงินไว้ใช้ได้ดีพอสมควร จากหลังจากการมีเป้าหมายอย่างนั้นแล้วเนี่ยครับก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการลงทุนนี่กลยุทธ์ในการลงทุนที่สำคัญก็คือมันมีเครื่องมืออะไร ที่จะทำให้เราได้ประโยชน์ทางภาษีแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีพอสมควรสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้และผมเชื่อว่ากลไกทำนองนี้เนี่ยครับมันก็จะมีอยู่ใน อองค์กรต่างๆในหลากหลายรูปแบบนะครับในกลุ่มแรกเลยก็ถ้าหากว่าเป็นพวก
ค่ะ
ลูกจ้างนะครับหรือข้าราชการเนี่ยครับก็จะมีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขกองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนคนที่ไม่มีสองอย่างนั้นหรือมีแล้วแต่ว่าอยากจะลงทุนเพิ่มขึ้นเครื่องมือที่ดีมากที่สุดในสายตาผมก็คือ RMF ที่ย่อมาจาก Retirement Mutual Fund หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพจุดเด่นของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรคะ
ใช่ครับ ครับจุดเด่นของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือมันมีความหลากหลายของการลงทุน
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะไปเลือกกองทุน รวมเพื่อการเลี้ยงชีพให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการลงทุนของเราได้นะครับซึ่งอย่างถ้าเป็นของบลจ.ทหารไทยเนี่ยเรากำลังจะมีรวมทั้งหมด สิบสี่ กองทุน
สิบสี่กอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตื่นเต้นมากที่จะมาแนะนำกองทุนที่ สิบสี่ ของเราแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยครับว่าความหลากหลายของสินทรัพย์ที่เลือกได้หลายอย่างแล้วก็ยังมีเรื่องของการสร้างวินัยในการลงทุนเพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้สิทธิ์ของเราอย่างเต็มที่ไปในทุกๆปีที่เรามีสิทธิ์เนี่ยครับสิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดวินัยและเกิดความได้เปรียบด้านต้นทุนประการที่สองก็คือเราได้สิทธิพิเศษทางภาษีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีความหลากหลายของสินทรัพย์
อืม
บางอันอาจจะเป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้เป็นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์หรือสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆเพราะฉะนั้นเราสามารถจะไปแมทช์วัตถุประสงค์ได้ดีซึ่งในสไลด์ถัดไปเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมจะ ทวนนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เป็นแฟนรายการเนี่ยคงจะเคยเห็น สไลด์นี้มาบ้างที่ผมเรียกมันว่าการจัดทัพลงทุนโดยมุ่งวัตถุประสงค์นะครับ คอลัมน์ทางซ้ายมือเนี่ยก็พูดถึงว่าวัตถุประสงค์ของการลงทุนของเราและระยะเวลาการลงทุนของเรา
อืม
จะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะเลือกอะไรมาใช้เป็นในฐานะของเครื่องมือการลงทุน
ค่ะ
ซึ่งกองหน้า มีหน้าที่สร้างความมั่งคั่งระยะยาวทางเลือกที่เราจะเลือกมาลงทุนก็คือเป็นกลุ่มของ Wealth Builder นะครับเหมาะกับการลงทุนสัก ห้าถึงเจ็ด ปีขึ้นไป เครื่องมือที่เราแนะนำก็คือ เซ็ตห้าสิบนะครับของบลจ.ทหารไทยเนี่ยครับหรือ Global Quality Growth ที่ไปลงทุนทั่วโลก
ค่ะ
กองกลางเป็นกองที่ใช้ในการลงทุนเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อสร้างกระแสเงินนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเหมาะกับการลงทุนอย่างน้อยสัก สองถึงสี่ ปีขึ้นไปแล้วก็เครื่องมือที่จะให้เลือกเนี่ยก็มี Property Income Plus แล้วก็ตัว Global Income ซึ่งวันนี้จะมาเน้นคุยให้ฟังว่าเป็นกองทุนใหม่น้องใหม่ของเราในวันนี้
ค่ะ
ส่วนกองหลังเนี่ยก็จะมีอย่างธนไพศาลธนบดีวันนี้จะยังไม่พูดถึงในรายละเอียดอยากจะคุยให้ฟังถึง Global Income นะครับซึ่งจะเป็นกองทุนกองใหม่เรียนอย่างนี้ก่อนว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยความที่มันมีทางเลือกหลากหลายเราจึงสามารถมองในภาพใหญ่ของการลงทุนระยะยาวแล้วพยายามลงทุนให้สมกับศักยภาพที่เราจะรับความเสี่ยงได้ทีนี้ถามว่าในขณะนี้เนี่ยเครื่องมืออะไรเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ค่ะ
สำหรับ <coughs> เครื่องมืออะไรเป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับการลงทุนนะฮะผมคิดว่าเครื่องมือที่มี medium risk medium return คือเสี่ยงกลางๆได้ผลตอบแทนกลางๆนี้กำเป็นที่ต้องการเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเครื่องมือที่ไม่ค่อยเสี่ยงเนี่ยตอนนี้อัตราผลตอบแทนก็จะน้อยมาก แล้วถ้าหากว่าเป็นเครื่องมือกลุ่มหุ้นสำหรับหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะความผันผวนมันมากนะอ่าเพราะฉะนั้นตรงกลางๆเนี่ยครับมีความต้องการค่อนข้างเยอะและดังนั้นเองวันนี้ก็อยากจะมาขยายความเป็นพิเศษ
สูงค่ะ ของกองนี้เลยนะคะ ขอเจาะกองนี้เลย
ครับ
ที เอ็ม บี Global Income อาร์เอ็ม
อ่า
เอฟ ด้วยนะคะในสไลด์ถัดไปนะคะ
ครับ ครับผม
จะมีจุดเด่นมีลักษณะแล้วก็วิธีการเลือกตราสารหนี้ด้วยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับผม เราต้องเท้าความนิดนึงก่อนว่าไอ้ตรงกองกลางเนี่ยโดยปกติในอดีต
ค่ะ
เครื่องมือหลักที่ใช้ในการลงทุนก็คือพวกพันธบัตรภาครัฐ
พันธบัตรภาครัฐ
อ่าซึ่งเราก็รู้แล้วว่าขณะนี้พันธบัตรภาครัฐไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยเนี่ยอัตราผลตอบแทนน้อยมากพันธบัตรอย่างสิบปีของยุโรปของญี่ปุ่นนี่ติดลบกัน
ติดลบค่ะ
นะครับของอเมริกาก็ได้สักเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะครับของไทยก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงสองค่ะ
ละอืมเพราะฉะนั้นยากนักที่เราจะได้ผลตอบแทนที่เกินอัตราเงินเฟ้ออย่างตัวอย่างสไลด์ที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเป็นทางเลือกแบบ conventional คือในอดีตเนี่ยเวลาเขาไปลงทุนก็จะเอาเอาภาครัฐนะเอา เอ็ม บี เอส ก็คือ Mortgage Backed Securities คือหลักทรัพย์ที่เอาตัว หนี้สินที่เป็นลักษณะ
ค่ะ
real estate เป็นบ้านค้ำประกันจำนองมาทำแล้วก็ investment grade credit คือพวกหุ้นกู้เอกชนคุณภาพสูงๆ ถ้าลงทุนอย่างเงี้ยตอนเนี้ย yield to maturity หรืออัตราผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากองทุนที่เราจะแนะนำในวันนี้เนี่ยเราจะ feed เข้าไปในกองทุนหลักก็คือ PIMCO จี ไอ เอส Income Fund
ค่ะ
กองทุนนี้จะเลือกลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มตราสารหนี้ แปด ประเภทด้วยกัน ตั้งแต่ตัว Treasuries ที่เป็นล่างสุดนะครับที่เป็นพันธบัตรภาครัฐ แล้วก็มีเครื่องมืออื่นๆ รวมทั้ง ตัว เอ็ม บี เอส นะครับ Mortgage Backed Securities ที่ เป็นกลุ่ม Non Agency Non Agency ก็คือไม่ใช่ตัวสถาบันของภาครัฐ
ค่ะ
แต่เป็นของภาคเอกชน
โอ้
พวกนี้เนี่ยอันดับความน่าเชื่อถือก็จะเป็นรองของภาครัฐแต่โอกาสของผลตอบแทนก็จะสูงกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ่า
ผมยกตัวอย่างให้ก็ได้ว่าช่องที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยครับคือ Non Agency เอ็ม บี เอส เอ็ม บี เอส เมื่อกี้เรียนทีหนึ่ง Mortgage Backed Securities นะครับเป็นหลักทรัพย์ซึ่งมาจากการเอาพวกหนี้อสังหามามาทำเป็นหลักทรัพย์ และขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาที่กำลังค่อยๆดีขึ้น ก็มีแนวโน้มที่ได้ผลตอบแทนดีพอสมควร
อ่า อันนี้ตราสารหนี้กว้างขึ้นระดับโลกแล้วกระจายความเสี่ยงไปในหลายประเภทด้วย
ครับ อ่าใช่ครับ ครับแล้วก็ผลตอบแทนที่ผ่านมาของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ตัวในปีที่ผ่านมาก็ได้ผลตอบแทนแล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนก็ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับก็เราก็เชื่อว่าในอนาคตอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้ แต่การคาดหวังผลตอบแทนสักในราว
อืม
สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกลบจากนี้บ้างสำหรับการลงทุนสัก สองถึงสาม ปีขึ้นไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูง ท่านที่ไม่อยากจะรับผลตอบแทนต่ำๆจนเกินไปแล้วพอจะรับความเสี่ยงได้ ผมคิดว่ากองทุนนี้น่าสนใจมากที่จะเลือกเป็นหนึ่งใน อาร์ เอ็ม เอฟ ของท่านนะครับ
ค่ะคือผลตอบแทนเนี่ยต้องบอกว่าดีและมีเสถียรภาพอย่างต่อเนื่อง ในสภาวะตลาดแบบนี้ที่หุ้นก็ผันผวนพันธบัตรรัฐบาลยิวก็ต่ำเหลือเกินนะคะนี่คือกองทุนอีกหนึ่งทางที่เป็นทางเลือกด้วยกองทุนนี้ชื่ออะไรคะ
ครับ อ่าใช่ครับ ครับ
ที เอ็ม บี Global Income
ครับ Go Go อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ลงทุนก็สามารถจะเข้าไป สอบถามข้อมูลได้นะครับ
ค่ะ
โทรไปที่ หนึ่งเจ็ดสองห้า หรือไปที่ธนาคาร ที เอ็ม บี ทุกสาขา เรากำลังเริ่ม ไอ พี โอ หนึ่งถึงห้า สิงหานี้ ครับ
เสนอขายให้กับนักลงทุนด้วย หนึ่งถึงห้าสิงหาคมก็คือช่วงเวลานี้เลย
อ่าใช่ครับ ครับ
และมีหนังสือนะคะในช่วงของ ที เอ็ม บี นะคะ ดรสมจินมีหนังสือที่น่าสนใจนะคะ Money Coach เพื่อนรักพารวยแต่ว่าขออย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม
ครับ
โทรเข้าไปสอบถามข้อมูลในการลงทุนนะคะต่อยอดความรู้ประสบการณ์
ครับ
ต่อยอดความรู้และก็จะเป็นเรื่องของกองทุนด้วยรายละเอียดกองทุน
ครับ
ที เอ็ม บี Global Income อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะได้รับหนังสือนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
ห้าสิบ ท่านแรกนะคะดรสมจิน
ครับหรือว่าจะไปแนะนำเพื่อนฝูงให้มารู้จักการลงทุนก็โทรเข้าไปได้
ถูกต้องค่ะเนี่ยแหละค่ะคือเรื่องราวของการลงทุนนะคะในภาวะตลาดที่ผันผวนแบบนี้นะคะจะมีเครื่องมืออะไรที่ตอบโจทย์เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณดรสมจินค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะวันนี้เราพบกันได้วันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ